สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เรามีกันนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องสถานการณ์กองหลังตัวกลางของลิเวอร์พูลกัน ข้อมูลเราก็มีทั้งบทวิเคราะห์ รายงานข่าวซื้อขายแล้วก็เอ่อแท็กติกใหม่ๆด้วยครับ
ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันว่า ความท้าทายในแนวรับยุคใหม่ หลังเปลี่ยนผู้จัดการทีมเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วทำไมลิเวอร์พูลถึงสนใจนักเตะเป้าหมายเหล่านี้ แล้วทางออกที่เป็นไปได้ตอนนี้มีอะไรบ้าง
โอเคครับ มาเริ่มกันเลย จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือการเปลี่ยนแท็กติกภายใต้ ArneSlot นี่แหละครับ แล้วก็เอ่อความจำเป็นเร่งด่วนแบบที่ไม่น่าจะคาดคิดมาก่อน ในการหากองหลังคนใหม่ ระบบการเล่นนี่เปลี่ยนไปเลยนะครับ จาก สี่ สาม สาม ยุคคล็อป
ค่ะ
มาเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือบางทีอาจจะ สี่ สี่ สอง ตามข่าว
ใช่ค่ะ ซึ่งระบบใหม่เนี่ยมันก็ส่งผลต่อคุณสมบัติกองหลังที่สล็อตต้องการโดยตรงเลย
ครับ ต้องการแบบไหนเป็นพิเศษครับ
คือเขาต้องการเซนเตอร์แบ็กที่เล่นกับบอลเก่งๆ เลยค่ะ ต้องเริ่มเกมจากข้างหลังได้ แล้วที่สำคัญมากๆ คือต้องรับมือกับแนวรับที่ดันสูง High Defensive Line ได้
อ๋อ ต้องเร็วงั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ความเร็ว การป้องกันพื้นที่ด้านหลังอันนี้สำคัญมาก เราจะเห็นเลยว่าพอทีมมี Wirtz เข้ามาเนี่ย เกมรุกอาจจะดูดีขึ้น แต่ว่าเกมรับก็ดูเปราะบางขึ้นเหมือนกัน เสียประตูจากจังหวะสวนกลับเยอะขึ้นนะ ในช่วงต้นฤดูกาล
อืม แล้วเรื่องมันมาเข้มข้นขึ้นอีกตอนที่เอ่อก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลลงทุนไปเยอะเลยนะ เจียววานนี่ ลีโอนี่ ดาวรุ่ง สิบแปด จากปาม่า ค่าตัวตั้ง ยี่สิบหก ล้านปอนด์
ใช่ค่ะ คนที่เขาเรียกว่าทายาทแวนไดค์อะไรแบบนั้น
ครับ แต่กลายเป็นว่าเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น
ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยลีโอนี่เจ็บหนัก เอ ซี แอล ขาดในนัดเดบิวต์เลย
โห นัดแรกเลยล่ะครับ
ค่ะ คาดว่าพักยาวเป็นปีเลย
โอ้โห ยี่สิบหก ล้านปอนด์
ทำให้แผนระยะยาวเรื่องความลึกของทีม กลายเป็นปัญหาวิกฤตเฉพาะหน้าไปเลยสำหรับฤดูกาลนี้ เพราะตอนนี้ตัวหลักๆ ก็เหลือแค่แวนไดส์โคนาเทแล้วก็โกเมส
นี่สถานการณ์แย่เลยนะครับเนี่ย เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เพราะว่าโคนาเต้เองก็
ใช่ค่ะ นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
สัญญากำลังจะเข้าปีสุดท้ายแล้ว หมดมิถุนา สองพันยี่สิบหก
อืม มีความเสี่ยงจะเสียฟรีเลยนักเตะมูลค่าตั้ง หกสิบ ล้านยูโร
แล้วก็มีข่าวกับเรอัลมาดริดอีกต่างหาก
ถูกต้องค่ะ พอปัจจัยมันรวมๆกันทั้งเลโอเนียสเจ็บยาว สัญญาโคนาเต้ก็ไม่แน่นอน แล้วก่อนนี้ก็พลาดเป้าหมายหลักไปอีก มันเลยกลายเป็นว่าการหากองหลังตัวกลางคนใหม่เนี่ยไม่ใช่แค่จำเป็นแล้วค่ะ มันเร่งด่วนสุดๆเลย
ครับ พอพูดถึงเป้าหมายที่พลาดไป ก็MarcGuehi นี่แหละ ที่เหมือนจะได้ตัวอยู่แล้วแท้ๆ แต่ดิวดันล่มวันสุดท้ายเฉยเลย
ใช่ค่ะ น่าเสียดายมาก
ที่น่าสนใจคือข่าวบอกว่าไม่ใช่เรื่องเงินนะลิเวอร์พูลก็เสนอไป สามสิบห้า ล้านปอนด์หรือ สี่สิบห้า ล้านยูโร ไม่ใช่ปัญหา เรื่องตรวจร่างกายก็ไม่ใช่
ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ คือสาเหตุหลักมันกลายเป็นปัจจัยภายนอกไปเลย คริสตัลพาเลสเขาหาตัวแทนไม่ทันในวันสุดท้าย แล้วผู้จัดการทีม โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ก็ยืนกรานเลยว่าไม่ปล่อยกัปตันทีมเด็ดขาด
โอ้ เป็นที่ต้นสังกัดคงไม่ยอมปล่อย
ใช่ค่ะ การพลาดเกวฮีเนี่ยไม่ใช่แค่พลาดนักเตะที่พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกแล้วนะ แต่ยังเสียโอกาสได้นักเตะอังกฤษหรือ homegrown ซึ่งมันสำคัญมากเรื่องโควต้า
ครับครับ เข้าใจเลยเรื่องโควต้า เอช จี
ค่ะจำเป็นทั้งในลีกทั้งบอลยุโรปเลย
พอกุยฮีไม่ได้ เป้าหมายต่อไปที่ดูมีชื่อขึ้นมาเด่นๆเลยก็คือ JonathanTah
อืม กองหลังตัวหลักของเลเวอร์คูเซ่นชุดแชมป์ไร้พ่ายเลยนะ
ใช่ครับ คนนี้โปรไฟล์น่าสนใจมาก
ค่ะ ถ้านี่เป็นตัวเลือกที่ดูสมเหตุสมผลมากนะ ในสถานการณ์แบบนี้ โปรไฟล์เขาดูจะเข้ากับระบบสล็อตได้ดีเลย คือเขาเป็นกองหลังที่เร็วเป็นอันดับสองของบุนเดสลีกาฤดูกาลที่แล้วเลยนะ
โห เร็วขนาดนั้นเลย
ค่ะ ซึ่งมันตอบโจทย์เรื่องเล่นแนวรับสูงมากๆ บวกกับความสามารถในการเอ่อขึ้นเกมจากแดนหลังได้ดีเยี่ยมด้วย
แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือเรื่องสัญญาใช่ไหมครับ ที่ทำให้ดีลนี้มันดูเป็นไปได้
ใช่เลยค่ะ มีรายงานชัดเจนว่าทายืนยันแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญา แล้วจะย้ายฟรีตอนเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบหก
อ๋อ อีกปีกว่า
ค่ะ แล้วความฝันเขาคืออยากมาเล่นพรีเมียร์ลีก อันนี้ทำให้ลิเวอร์พูลดูจะมีภาษีดีกว่าทีมอื่น
ๆ อย่างบาเยิร์นหรือบาร์เซโลนาที่เคยมีข่าว
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องระวังทีมอื่นในอังกฤษด้วยเหมือนกันนะ ก็มีจับตาอยู่
และอย่างนี้มีความเป็นไปได้ไหมครับ ว่าจะดึงมาก่อนเลยมกราคมนี้
มีค่ะ มีความเป็นไปได้ แหล่งข่าวเขาก็เชื่อว่าเลเวอร์คิวเซนอาจจะยอมปล่อยนะ ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก นี่แหละ ค่าตัวน่าจะประมาณ สิบสอง ล้านปาวด์
สิบสอง ล้านปาวด์ครับ ถ้าเทียบกับเกวฮีที่ สามสิบห้า ล้านปาวด์นี่ต่างกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกกว่าเยอะมาก แล้วที่สำคัญคือมันแก้ปัญหาวิกฤตความลึกในทีมได้ทันทีเลย
อืม ก็น่าสนใจแต่ว่าทาก็อายุใกล้ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ
ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่การลงทุนระยะยาวเหมือนลีโอนี่หรือเกวฮีหรือเปล่าครับ เหมือนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
แต่ถ้าพิจารณาถึงคุณภาพที่เขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้วกับทีมระดับแชมป์ไร้พ่ายเนี่ย แล้วก็สถานการณ์เฉพาะหน้าที่ลิเวอร์พูลเจออยู่ตอนนี้ การจ่าย สิบสอง ล้านปอนด์เพื่อแก้ปัญหาทันที มันก็ดูเป็นการบริหารความเสี่ยงที่เอ่อสมเหตุสมผลนะคะ อาจจะคล้ายๆกับดิวโจมาทิปในอดีตที่ได้มาแบบคุ้มค่ามากๆ
ครับ สรุปแล้วสถานการณ์แนวรับลิเวอร์พูลตอนนี้ก็เอ่อค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ต้องการทางออกเร่งด่วนจริง ๆ การเจ็บของเลโอนี่บวกกับความไม่แน่นอนของโคนาเต้นี่มันสร้างความกดดันให้ทีมพอสมควรเลย
ค่ะ ซึ่ง JonathanTah ก็เลยดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่เอ่อลงตัวที่สุดแล้วในตอนนี้ ทั้งในแง่คุณสมบัติที่น่าจะเข้ากับระบบได้ดี แล้วก็เงื่อนไขทางการเงินที่ดูเป็นไปได้ ไม่ว่าจะรอเซ็นฟรีซัมเมอร์หน้า หรือจะยอมจ่าย สิบสอง ล้านปอนด์ในเดือนมกรานี้เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็กันท่าทีมอื่นไปด้วย
นั่นสินะครับ มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญให้เราคิดต่อว่า การลงทุน สิบสอง ล้านปอนด์เพื่อ transfer ในเดือนมกราคมเนี่ย มันเป็นการเดิมพันที่คุ้มค่าไหม เพื่อรักษาเสถียรภาพของทีมไปตลอดทั้งฤดูกาลนี้เลย หรือว่าการรออีก หก เดือนเพื่อเซ็นฟรี จะเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่า แม้ต้องแบกรับความเสี่ยงเรื่องความพร้อมของทีมต่อไปอีกนิด แล้วก็อนาคตที่ไม่แน่นอนของโคนาเต้ด้วย